ฟื้อัญเชิญมันมาอยู่ที่เดิมของมัน ถ่ายไปงั้นแหละ ไม่มีอะไรทำมาดูกันที่ข้อ 50 กันต่อ ข้อ 50 เขาบอกว่าให้เขากำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) มีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วย x จงพิสูจน์ ว่าลิมิตของไอ้ตัวนี้ลบตัวเดียวตัวนี้ส่วน h มีค่าเท่ากับลบ1ส่วนด้วย x ยกกำลังสอง ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมคือ เหมือนข้อที่แล้วอ่ะ คือเราเอาค่าอันเนี้ยไปใส่ในค่า f(x) แล้วก็เอามาตั้งลบกันใช่ป่ะ ลองทำดู เอา x บวก h ใส่ลงไปในนี้ ก็จะกลายเป็น 1 ส่วนด้วย x บวก h ลบด้วย 1 ส่วน x ส่วนด้วย h h เข้าใกล้0ทำไงต่อ ทำให้ฐาน ทำให้ส่วนเท่ากัน เพื่อที่เราจะได้รวมพจน์ แล้วอันนี้มาคูณกัน ก็จะได้เป็นลิมิตของ x ลบด้วย x บวก h ส่วนด้วย x บวก h คูณกับ x แล้วมันส่วนอยู่กับ h ก็ ถ้าจะ ใส่ไปเลย แล้วก็ตัดพจน์ x ลบกับ x ลบ h นี้ x ก็หายไป อะไรตัดได้อีก ถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คก่อน อันนี้คูณเดี๋ยว คูณกัน อันนี้เครื่องหมายคูณ ถูกแล้ว ทีนี้ เขียนให้มันเหลือพจน์ที่เรา สามารถใช้ได้ ก็เป็น x บวก h คูณกับ h คูณกระจายเข้าไปกลายเป็น เดี๋ยวก่อน มันตัดได้นี่ x บวกกับ h คูณกับ h อันนี้ตัดกันได้ ก็จะกลายเป็น h เข้าใกล้0ทีนี้มันก็จะเหลือแค่ลิมิตของ 1 ส่วนด้วย x บวก h เมื่อ h เข้าใกล้0แล้วก็เราก็แทนค่ากลายเป็น 1 ส่วนด้วย x บวก 0 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วย x แล้วทำไมค่าไม่ตรง เราทำอะไรผิด ว่ามันผิดตรงนี้นี่เนี่ย อันนี้มันคือค่า x มันไม่ใช่คูณใช่ป่ะ x คูณเข้าไปกลายเป็น x ยกกำลังสอง อันนี้คูณเข้าไปกลายเป็น x h อันนี้ก็กลายเป็น x กำลังสองอันนี้กลายเป็น x แล้วแทนค่าก็จะกลายเป็นกำลังสองกำลังสอง แล้วมันมีค่าติดลบด้วยเพราะว่าไอ้ค่าอันนี้ติดลบก็ติดลบ h มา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 อุ้ยข้อนี้พลาดเยอะจัง ข้อนี้ผิดพลาดเยอะ ขออภัย ทีนี้ก็ได้เป็นคำตอบเหมือนกันและเท่ากันอันนี้ก็คือคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้อง ต่อมาข้อ51กำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) มีค่าเท่ากับ x ยกกำลัง3จงหาค่าของ เหมือนเดิม ก็ solve และแทนค่าฟังก์ชันเข้าไปแล้วก็ตัดตัดตัดกันแล้วก็หาคำตอบที่ถูกต้อง เอา x บวก h แทนเข้าไปในฟังก์ชันก่อน ลิมิตของ แยกกำลัง3อีกแล้วเกลียดจัง x บวก h ยกกำลัง3แล้วก็ลบด้วย x ยกกำลัง3ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้0แยก factor x บวก h ยกกำลัง3เรามีสูตร a บวกด้วย b ทั้งหมดยกกำลัง3มีค่าเท่ากับ a กำลัง3บวก 3a กำลัง2 b บวก 3ab กำลัง2แล้วก็บวกด้วย b กำลัง3เราทำตามนี้ ขั้นแรก แยกอันนี้ก็กลายเป็น x ยกกำลัง3 x กำลัง3บวกด้วย3หน้ากำลัง2หลังก็กลายเป็น x กำลัง2 h บวกด้วย3หน้าหลังกำลัง2กลายเป็น x ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย หลังกำลัง3ลบ x ยกกำลัง3ทั้งหมดส่วนด้วย h h เข้าใกล้0และพจน์ที่ตัดกันได้คือพจน์นี้ x ยกกำลัง3 x ยกกำลัง3ตัดกัน ก็จะเหลือเพียงแค่ อันนี้มันสามารถตัดกันได้อีก พจน์ h ทุกพจน์มีเหมือนกันใช่ป่ะอันนี้ก็ตัดเลยกันเป็น2เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ 3x กำลัง2บวกด้วย 3x h บวกด้วย h ยกกำลัง2ส่วนไม่มีเพราะตัดไปแล้ว เมื่อ h เข้าใกล้0 แล้วเมื่อเราแทนค่า เข้าไปก็จะได้เป็น 3x กำลัง2บวกด้วย 3x คูณกับ 0 บวกด้วย 0 ยกกำลัง2มันก็จะเหลือเพียงแค่ 3x ยกกำลัง2และนี่ก็คือคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องนะครับ ปุ๊บ เอาล่ะต่อมาเรามาดูกันที่ข้อ 52เขาให้พิสูจน์ว่าอันนี้เป็นฟังก์ชัน ของลิมิตอนันต์แล้ว ลิมิตอนันต์ทำยังไง เขาให้พิสูจน์ว่าลิมิตของ 4x บวกด้วย 5 ส่วนด้วย 2x บวก 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 2 เขาพิสูจน์ได้แล้ว แล้วเมื่อ x เข้าใกล้ infinity แต่เขาให้เราทำพิสูจน์ว่ามันมีค่าเท่ากับ 2 จริงไหม วิธีทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ infinite เนี่ย ให้เราเอาค่า x ที่มีค่ายกกำลังสูงสุด เอา x ที่ มีเลข ยก กำลัง สูงสุด หารทุกพจน์ ทำได้ ลิมิตของข้อนี้ x ยกกำลังอะไรสูงสุด 1 ใช่ป่ะ x ยกกำลัง 1 สูงสุดก็ นำ x ยกกำลัง 1 เนี่ยมาหารทุกพจน์บวกด้วย 5 ส่วนด้วย x ส่วนด้วย 2x ส่วน x บวกด้วย 3 ส่วน x หลายคนกำลังงงว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ ลองแทนเข้าไปสิ เอา infinity เนี่ยแทนเข้าไปใน x กลายเป็น 4 คูณกับ infinity เยอะมาก ส่วนด้วย 2 คูณกับ infinity เยอะมาก มันกลายเป็น infinity ส่วนด้วย infinity หารไป บางคนบอกว่า infinity ตัด infinity เท่ากับ 1 ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ อย่าเอาความคิดนั้นมาใช้ในลิมิตเด็ดขาด ถ้าเกิดมันเป็น infinity ส่วน infinity อย่างเงี้ย ให้บอกว่ามันไม่ใช่แล้วอะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันหาค่าได้สวยกว่านี้นะ หรือเป็น0ส่วน infinity อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่อ่ะ นะ infinity หาร0เท่าไหร่ นะ มันมีหลายรูปแบบที่เราต้องเจอเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็รู้เอง ทีนี้ ค่า x ก็ตัดกันได้ ตัดกันได้ใช่ไหม อันนี้ตัดกัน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  อันนี้ตัดไม่ได้ก็ปล่อยทิ้งไว้ ก็จะเหลือเพียงแค่ลิมิตของ 4 บวกด้วย 5 ส่วนด้วย x ส่วนด้วย 2 บวกด้วย 3 ส่วน x x เข้าใกล้ infinity แทนค่า 4 บวกด้วย 5 ส่วนด้วย infinity ส่วนด้วย 2 บวกด้วย 3 ส่วน infinity ในกรณีตัวเลขเนี่ย ตัวเลขหาร infinity เหมือนกับว่าเอา 5 มาหารด้วย 8 ล้านเนี่ย ใช่ปะ5หารด้วย 8 ล้านมีค่าเท่าไหร่ เข้าใกล้0เมื่อมันมีค่าน้อยมากๆ เราก็ถือว่ามันเป็น0คำตอบข้อนี้ก็เหลือแค่4ส่วน2แล้วตัดกันก็จะเหลือ 2 นั่นเอง มีค่าเท่ากับข้างบน เราก็ตอบเท่านี้ ต่อมาแบบเดิมเลย เป็นในรูปแบบของ ลิมิต อะไรเนี่ยจะเขียนโซ ลิมิต x เข้าใกล้ infinity แทน infinity เข้าไปปุ๊บข้างบนกลายเป็น infinity แทนข้างล่างข้างล่างกลายเป็น infinity เป็น infinity ส่วน infinity ตอบไม่ได้ ไม่รู้มีค่าเท่าไหร่ เราจึงต้องเอา y นี้มันจะเป็นค่า y สิ y เนี่ยที่มีกำลังสูงสุดเนี่ยหารทุกพจน์กำลังสูงสุดในกรณีนี้คือ y กำลัง3ใช่ป่ะ เอา y กำลัง3เนี่ยหารทุกพจน์เลย ก็จะได้ว่า 4y ยกกำลัง2ส่วนด้วย y กำลัง3ลบด้วย3ส่วนด้วย y ยกกำลัง3ส่วนด้วย 2y กำลัง3ส่วนด้วย y กำลัง3บวก 3y กำลัง2ส่วนด้วย y กำลัง3ตัดกัน y กำลัง2ตัด y กำลัง3เหลือ y เดียว y กำลัง3ตัด y กำลัง3หมด y กำลัง2ตัด y กำลัง3เหลือ y เดียว เขียนพจน์ใหม่ ให้มันมีตัวเลขที่เราเหลือจากการตัด กลายเป็น4ส่วน y ลบด้วย3ส่วนด้วย y กำลัง3ส่วนด้วย2บวกด้วย3ส่วน y y มีค่าเข้าใกล้ infinity แทนค่าเข้าไป กลายเป็น4ส่วนด้วย infinity ลบ3ส่วน infinity ยกกำลัง3ส่วน2บวกด้วย3ส่วน infinity 4หารค่ามากๆหารด้วยค่ามากๆเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ0เอาค่ามากๆยกกำลัง3ก็กลายเป็นค่ามากมหาศาลหารกับ3มันก็กลายเป็น0 3หารค่ามากๆกลายเป็น0เพราะฉะนั้น ค่าที่เราจะได้เหลืออันเดียวคือ0ส่วนด้วย2 0ส่วนด้วย2ในกรณีนี้0ส่วนด้วยตัวเลขตอบ0ใช่ไหม ค่าก็มีค่ากับ0และคำตอบก็ตรงกับที่เขาบอกมานะครับ ข้อ54เป็นรูปแบบของ x เข้าใกล้ infinity เหมือนเดิม ข้อนี้เขาให้ x คือตัวแปรใช่ปะถ้าเหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดว่าเราจะแทนค่าเข้าไปเนี่ย แทนค่าเข้าไปกลายเป็น infinity ข้างบน ข้างล่างก็เป็น infinity infinity ส่วน infinity หาค่าไม่ได้ครับ เราต้องเอาสัมประสิทธิ์ เอ้ยไม่ใช่ เอา ค่า x เนี่ยที่มียกกำลังสูงสุดไปหารทุกพจน์ ในกรณีนี้ x ที่มีค่าสูงสุดคือ x ยกกำลัง 5 ทำเหมือนเดิมครับ a x ยกกำลัง 4 ส่วนด้วย x ยกกำลัง 5 บวกด้วย b x ยกกำลัง 2 ส่วนด้วย x ยกกำลัง 5 บวกด้วย c ส่วนด้วย x ยกกำลัง 5 ส่วนด้วย d x กำลัง 5 ส่วนด้วย x ยกกำลัง 5 บวกด้วย e x กำลัง 3 ส่วนด้วย x ยกกำลัง 5 บวกด้วย f x ส่วนด้วย x ยกกำลัง 5 x มีค่าเข้าใกล้ infinity ตัดกัน x กำลัง 4 ตัด x กำลัง 5 เหลือ x เดียว x กำลัง 2 ตัด x กำลัง 5 เหลือ x กำลัง 3 x กำลัง 5 ตัด x กำลัง 5 หมด x กำลัง 3 ตัด x กำลัง 5 ได้ x กำลัง 2 x x เหลือ x กำลัง 4เขียนใหม่กลายเป็น a ส่วนด้วย x บวกด้วย b ส่วน x บวกด้วย c ส่วน x ยกกำลัง 5 ส่วนด้วย d บวก e ส่วน x ยกกำลัง 2 แล้วก็ บวก f ส่วนด้วย x ยกกำลัง 4ทีนี้แทนค่าเข้าไป แทนค่าก็จะได้เป็น a ส่วนด้วย infinity บวกด้วย b ส่วนด้วย infinity บวกด้วย c ส่วนด้วย infinity ยกกำลัง 5 ส่วนด้วย d บวกด้วย e หารด้วย infinity ยกกำลัง 2 บวกด้วย f หารด้วย infinity ยกกำลัง 4 ทุกพจน์ใดก็ตามที่มีค่า infinity มาหารเป็นศูนย์หมด ตัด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  ก็จะเหลือเพียงแค่ 0 ส่วน d คอนเซปต์เดิมเลย ถ้าเป็น 0 ส่วนตัวเลขตอบ 0 ข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 และเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องตามที่เขาพิสูจน์มาให้ และที่เขากำหนด มาสำหรับวันนี้ก็คงเป็นข้อสุดท้ายของวันนี้ เดี๋ยวมีงานต้องไปทำต่อแล้ว เป็นค่าย ไปพัฒนาที่โรงเรียนต่างจังหวัด เหมือนเดิมข้อนี้เป็นลิมิตที่เกี่ยวกับ x เข้าใกล้ infinity ใช่ป่ะทำเหมือนเดิมครับเราดูที่ค่า x ค่า x ที่มีค่าสูงสุดคือ x ยกกำลัง4เอา x ยกกำลัง4หารทุกพจน์ พูดมากเริ่มเหนื่อยแล้วอะ งั้นขอเขียนอย่างเดียวแล้วกันข้อสุดท้ายแล้ว อ่ะตัดกัน ตัดปุ๊บปุ๊บ ตัดปุ๊บเหลือ2ตัดปุ๊บเหลือ x กำลัง1ตัดปุ๊บเหลือ2ตัดปุ๊บเหลือ x กำลัง3อ่ะได้อย่างนี้แล้ว เราแทนค่า x เข้าใกล้ infinity เข้าไป เขียนไม่พอแล้วเนี่ย พจน์ใดก็ตามที่มี infinity หารเราต้องตัดให้กลายเป็นศูนย์ทั้งหมด สิ่งที่เราได้คือได้ a ส่วนด้วย0ทีนี้เราก็มาดูว่า a ส่วนด้วย0เนี่ย เป็นอะไร เป็นตัวเลขส่วนด้วย0หาค่าไม่ได้ใช่ป่ะแสดงว่าข้อนี้เราก็ตอบว่าหาค่าไม่ได้ อีกนัยหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็น a ส่วนด้วย0เนี่ย0หาร0ได้ เท่าไหร่ไม่รู้หาค่าไม่ได้ ถ้า0หาร1อะ0 1 0 0 2 0 0 3 0 0 4 0 0 5 0หารไปเถอะ หารไป infinity ครั้ง ก็ยังไม่ได้เท่ากับ1เลย นะเราก็สามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือ0 a หารด้วย0 0หารอะไรก็ได้ infinity นะครับการนี้ก็คือคำตอบที่ตรงกับที่เขาให้มา อ่ะทีนี้มันมีวิธีการดูแบบลัดๆ มันเป็นวิธีการดูแบบลัดๆมันคือถ้าเกิดว่าเราเห็นลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยแล้วเป็น x เข้าใกล้ infinity ให้เรามองสัมประสิทธิ์ ถ้าเกิดว่าสัมประสิทธิ์ เรามองที่ x ยกกำลังก่อน ถ้า x ยกกำลังเท่ากัน เราให้มองสัมประสิทธิ์ คือคำตอบ x กำลัง1ข้างบนข้างล่างก็ x กำลัง1ถ้า x กำลังเท่ากันลองเขียน x กำลัง เท่า คำตอบ อยู่ ที่สปสสัมประสิทธิ์ ก็จะเหลือเพียงแค่อันอื่นเราไม่มองก็จะมอง4ส่วน2อย่างเดียวและ4ส่วน2คือ2ถูกป่ะถูกไหมถูกเท่ากัน ในกรณีนี้ ยกกำลังสิ่งที่ยกกำลังคือ ยกกำลัง2ยกกำลัง3ยกกำลัง2ใช่ป่ะยกกำลังไม่เท่ากันใช่ไหม ทีนี้ทำไงดีล่ะ ยึด concept ว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเขียนกระดาษแผ่นใหม่ดีกว่า หลัก การ มอง แบบ รวดเร็ว หลักการข้อแรกถ้าเกิดว่า ค่าตัวแปรแล้วกันตัวแปร x หรือตัวแปรใดๆก็ตามเนี่ย เลข ยก กำลัง เลขยกกำลัง เท่ากัน จะเป็น x ยกกำลัง1หรือว่า x ยกกำลัง2ข้างบนยกกำลัง2ข้างล่างยกกำลัง2หรือว่าจะเป็น x ยกกำลัง4ข้างบนยกกำลัง4ข้างล่างยกกำลัง4เท่ากันอันนี้ถือว่าเท่ากัน นะ เนี่ย x ยกกำลัง1ข้างบน x ยกกำลัง1ข้างล่างข้างล่าง x ยกกำลัง2เป็น 3x กำลัง2ส่วนด้วย x กำลัง2หรือว่าจะเป็น 4x กำลัง4ส่วนด้วย x กำลัง4อันนี้ถือว่าเท่ากันเท่ากันเราให้ดูที่ค่า สัมประสิทธิ์นะสปส คือคำตอบ ข้อที่2 ข้อที่2ข้อนี้ใช่ไหม อันนี้เลขยกกำลังมันต่างกันใช่ป่ะ y ข้างบนเป็น2ข้างล่างเป็น3อย่างเงี้ย ถ้า เลข ยก กำลัง ตัวแปร ต่างกัน หลักการดูยังไงดี ถ้าเลขยกกำลังข้างบนเนี่ย น้อยกว่าข้างล่าง เลข ยก กำลัง ตัว เศษ น้อยกว่าตัว ส่วน ตอบ 0ในข้อนี้ ยึดหลักของเราถ้าเกิดว่ามีเลขยกกำลังที่มีค่าไม่เท่ากันถ้าเลขยกกำลังตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนตอบ0เลย เศษ มี y ยกกำลัง2ส่วนด้วยส่วน y ยกกำลัง3สูงสุดใช่ป่ะ y ยกกำลัง3สูงสุดแสดงว่าตัว เศษน้อยกว่าตัวศูนย์ตอบ0ทันที ข้อนี้ เนาะข้อ50 54 54 x ยกกำลังสูงสุดเท่าไหร่5ใช่ป่ะข้างบนมากสุดคือ4ข้างล่างมากสุดคือ5ยกกำลังตัวเศษน้อยกว่าตัวศูนย์ตอบ0โอเคไหม0เลยวิธีการมองง่ายๆ และข้อสุดท้าย ในกรณีข้อสุดท้ายเลขยกกำลังข้างบนเท่ากับ x กำลัง4ข้างล่างมากสุดคือ x กำลัง3ข้างบนมากกว่าข้างล่าง ไปแยกเป็นกรณีสุดท้าย ถ้า เลข ยก กำลัง ตัวแปร ต่างกัน เลข ยกกำลัง ตัว เศษ มากกว่าตัว ส่วน ตอบ infinity ยึดหลักแค่นี้แหละ ดูอันนี้เลขยกกำลัง4ใช่ป่ะ x ยกกำลัง4มากสุดก็คือ x ยกกำลัง3ข้างล่างใช่ป่ะข้างบนเศษมีค่ามากกว่าส่วนใช่ป่ะ เราพิสูจน์แล้วใช่ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ พอตัดกันไปแล้วมันก็จะได้เป็นตัวเลขส่วนด้วย0 0หารก็ได้ infinity เราจึงมองอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าข้างบนเนี่ยมี เลขตัวแปรเนี่ยที่มีค่ายกกำลังมากกว่าข้างล่างจะตอบ infinity ทันที หลักการก็มีแค่นี้ หลักการทำของไอ้พวกลิมิตที่เป็นค่าเข้าใกล้ infinity 3 ข้อ ตัวแปรกำลังเท่ากันตอบสัมประสิทธิ์ แล้วก็ตัวแปรต่างกันให้ดูเลขเศษ ยกกำลังตัวเศษ ถ้าข้างบนเศษมี ตัวยกกำลังเนี่ยมีค่าน้อยกว่าส่วนใช่ป่ะ ก็เป็นกรณีที่ 2 ตอบ0แต่ถ้าเกิดว่า เลขที่มันเป็น ตัวแปรเนี่ยมีเลขยกกำลัง ข้างบนตัวเศษที่มากกว่าตัวส่วนให้ตอบ infinity โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องถึงเวลาสมควรแล้ว ขอพอแค่นี้ละ พูดไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก โอเคนะครับ โอเค สู้ๆ APcen Physics สถาบันกวดวิชาออนไลน์ แต่ทำไมเรามาสอนแคล <laughs> สอนเล่นแก้เครียด โอเค ก็เดี๋ยวเราเจอกันที่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับผม